พี่ปลาทู ชอบเอาลูกค้ามาไลฟ์ <laughs> อยู่ได้ไม่นานนะแบตไม่มี แบตหมดแบตเสื่อม <laughs> บีบี ขึ้นนอนเร็วจัง <laughs> กินเสร็จก็ไปนอน สเต็ปชีวิต อันนี้ยังไม่ยอมกินอ่ะตัวนี้ยังไม่ยอมกินต้องให้เผลอก่อนแล้วค่อยมากิน นี่ดูสเต็ป ดูสเต็ปของชีวิตแมวอ่ะ เฮ้ยไปไหนอะลูกอ๋อหนีไปละหนีไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาหนีไปด้วยดิเอาหนีไปด้วยดิฮะเอาหนีไปด้วยได้ไหมฮะ โอ้อยากหนีไปด้วยเหมือนกันน่ะ หนีไปด้วยได้ไหม เขาบอกว่าหนูกินอย่างเดียวลูก ถ้าอยากให้หนูลงมาจากบัลลังก์ เปียก เรียกได้ ใช่น้องน่ารักมากเลยแล้วเมื่อกี้ ถ้าได้ยินเสียง นั่นน่ะ เอามาอุ้มอยู่ อุ้มได้สักแป๊บหนึ่ง ห่วงนะห่วงตัว แล้วไงอ่ะ ก็โดนอุ้มทุกวัน โดนอุ้มโดนกอดทุกวัน จะให้อุ้มได้ไม่เกิน10 นาที ใช่ไหม อุ้มได้ไม่เกิน10 นาที นั่น ส่องน้องส่องน้องทำไมหลง น้องยังเด็กน้องเล่นอยู่น่ะเสียงดังนะ เราน่ะ นอกจากเรื่องกินก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะเรื่องชาวบ้าน ไม่ต้องเลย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  เดี๋ยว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  แป๊บนึงดิ แป๊บนึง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  แป๊บนึง อ้าวดมกล้องไป ดมกล้องไป พี่มาเกิด พี่มาเกิด จะออกมาข้างนอกทุกวันไม่ได้นะทั้งวันไม่ได้ค่ะ มีคนชมว่าน่ารัก ซ่อนตัวเลยนะเราอะฮะ มีคนชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลยอ่ะ อ้วน อ้วน อ้วนต้อง entertain แขกสิอ้วน อ้วนหนีทำไมอะลูก หนีแขกทำไม ก็อิ่มแล้วไปนอนแล้ว อ้ออิ่มแล้วนอนแล้ว อะไรนักใช่ไหมอ้วน อิ่มแล้วแขกดูคนอื่น นะ มันมีก็อัพโหลดคลิปไปสิคลิปมีเยอะแยะที่มาถ่ายน่ะ อ้วน ไรอ้วนแท้เนาะ โอ้ยพี่ผักกาด พี่ผักกาด ดูดิเพิ่งสังเกตว่าหลังหนูดำลูก อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอ้ย ทำไมต้องสั่นหัว ดู มีอะไรกันเหรอ ได้ข้อสรุปแล้วบอกเราได้นะ ใช่ไหม เราไปละ เราจะต้องไป ท่องยุทธจักรก่อนแป๊บนึง น้องดื้อนะ ใช่น้องดื้อ